นะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิโลกัตเมงวิศานอัตตาหิอัตโนนาโธโกหินาโธโรหิยาอัตตาหิสุทันเตนะนาทั้งรติทุนภันตีตินโอกาสบัตนี้อาตมาภาจะแสดงพระธรรมเทศนา ในความเป็นมาของพระอ,อนุรุธเพื่อเครื่อ,องส,สอง่งองคตธาบรามีเจวันดาตันพุทธสาสนิกชนน้อยที่มาเป็นประสุชน์นในวันนี้สำหรับวันนี้ตรงกับวันที่14กรกฎาคม2505เป็นวันนันคายงขึ 45, ้น15ขึ้นเือน8เราก็เรียกว่าวันจะเข้าพรรษา บางวัดก็เข้าพรรษาวันนี้บางวัดก็เข้าพรรษาวันพุกนี้ต่สำารับวัดทา่าทรงเข้าพรรษาวันนี้เป็นว่าวันนี้บรรดาท่ววานผู้โดยศานสน์หลายทำบุญเพียสงสารเระการด้วยกันคืนหนึ่งถวายเพียงเข้าพรรษาสองถวายผ้าไตรหรือผ้าวิสิกษาแก่บรรดาพระสงุง ทั้งสองอย่างนี้มีอานิสงส์ไม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างแรกคืกถอถวายเทียนเข้าษาจะเทศวันนี้ถ้าอานิสงส์ถวายผ้าตรายจะเทศวันพรุ่งนี้ถ้าวันนี้ไม่จบ <S <S เป็นรูว่าในเมื่ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสถัตอยู่ในระเชจวันมหาวิหาร อง์สมเด็จเทวิตระมานบริมศาสัญาสัมมาทัเจ้าทรงกระรัอนุรุตความจริงพระอนุรุตี่เป็นพระอนุชาขององสมเด็จสัมมาทัตุเจ้าอนุชานะไม่ใช่อชานะอนุชาเนี่ยเขาแปลว่าน้องอาชาณวโดมาเป็นน้องพระพุทธเจ้าเ็าว่าเป็นลูกของอ่ ในตระกูลนี้มีสองคนคือท่านมหานามหนึ่งคือพี่ชายสองพระนรุธในสมัยเมืม่อพระพุทธเจ้าสมรู้อภิเษกสมาธิโพธิญาณแล้วท่านท้าวมหานามก็ปรารกฏกับน้องชายเวลานั้นท้าวมหานามเป็นมหากระัตรว่าตระกูลอื่นเขาก็มีคนบวชกันหมดแล้วตระกูลของเรายังไม่มีใครบวชแต่งั้นขอให้น้องเป็นพระราชาต่อไปที่จะบวช พระนรุตก <spe> ็บอกว่าการเป็นพระราชาทำยังไงเวลานั้นพระราชาต้องทำนาเหมือนกันก็ต้องเลี้ยงทหารก็บอกว่าตอนต้นปีก็ไถนาแล้วก็หวานพอปลายปีก็เกี่ยวข้าวเข้าช้างต้นปีไถนาแล้วก็หวานปลายปีข้าวข้าช้างแบบนี้เรื่อยไปตลอดชีวิตพระนรุษถามว่าเองการทำนานี่ไม่มีการเลิกเรือทำอาหารนาบรเลิกไม่ได้ อันนก็บอกว่าทายรันพี่อยู่เถอะฉันแยกบวชเองอก็ไปชวนพื่อนอีสี่คนบวชเมื่อบวชเข้ามาแล้วปรากฏว่าอน,นุทนเจริญพระกรรมฐานไม่ช้าไม่นานนักวันเข้าเป็นสาววันนี้ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไปด้วยทิพยกุญ,ญานเป็นพระวิชาสามตอมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตั้งมนุษย์เป็นผู้โลดในทุกขยานหมายความว่าพระอรหันต์นีม่มีสามีสี่ชั้นแต่กิเลสเด้เหมือนกันแต่วความสามารถไม่เท่ากันคือหนึ่งสุขาวิปัสสโกแต่กิเลสได้แต่ไม่มีจิตเป็นทิพย์ไม่สามารถเห็นทีเหนโกสวรรค์ได้สองเตวิโชยานี้สามารถมีจิตเป็นทิพ จะเห็นสวรรค์ได้นรกได้เปลีได้สิ่งกายได้เห็นอะไรก็ได้แล้วก็สามารถเลือกชาติได้4ชนะ3ชละทินงอยสำหรับหมดนี้เหาะเหินอา,ากาศได้แปลงได้นีวิจัยแล้วเร4เป็นสันญาป,ประตูเป็นสัญญาญาณมีความฉลาดมากเะนั้นสำหรับพระนุรุตเป็นพระหันขั้นวิชา3 แต่ความจริงพระหันวิชาสารนี่ารจริงจะต้องอ่อนกว่าทุกอย่างตอนกว่าเผยโชอ์ิยาอวิญาหกใชอิรฉาพิโยอวิญาหกแต่ว่านี่ท่านเข้มแข็งในด้านที่ปุญญาจะพิสูจน์ได้ในสมัยพระองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพาคเจ้านิพพานวันนั้นเวลาที่พระเจ้าจะนิพพานมน,นุษย์เข้าฌานตาม ถ้าอารหันต์ตั้งสองแสนองค์ไม่สามารถจะเข้าฌานตามได้ไม่รู้จิตใจของพระเจา้าเวลานี้อยู่ที่ไหนแต่ฉันต้องรขนุดติดตามได้ถ้านลย่องกับเศกิจถามหลองพี่เวลานี้พุตเจ้าอยู่ที่ไหนปณิพานธ์ได้ยังในขณะที่ท่านัเข้าปณิพันใน,ขน,น,นเข้าสมาธิเต็มที่ในการเข้าสมาธิเต็มที่นี่บรรดาเจ้าพุทธบริษัท บางทีเขาเนื้อก็หูใจหยุดเต้นแต่ความจริงมันไม่หยุดมันเต้นเบาลมให้ใจน้อยบางคนคิดว่าไม่มีลมให้ใจท่านก็บอกว่าเวลานี้พระเจ้าอยู่ที่ชั้นหนึ่งบ้างชั้นสองบ้างชั้นสามบ้างชั้นสี่บ้างในรูปประชานบ้างก็เลื่อนมาในในชั้นสี่ของรูปพระชานนี่ผ่านตอนนั้นนี่เจ๊เห็นว่าเข้อนุษย์ที่ว่าเป็นผู้เลิศในทิศกุยันเลิศจริงจง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระนุองค์ู้เด็ปประจําใจสรตมศดากล่าวว่าเขาทุกวัินะตอนนี้ยังไม่ม่พีพานท่านบอกว่าพระนรุตนี่ในสมัยใช่ก่อนชอบทาบนด้วยแสยงไฟอย่างที่บรรดาญาโยมพ,พ,พระทวสัตย์นไหลูชาเพียงเข้าอรรษานี่แหละูชาเพียงเข้าอรรสาบ้างช่วยได้ก็แสงไฟฟ้า,าบ้าง น้ำมันตะเกียงบ้างอย่างนี้เป็นต้นเป็นเรื่องให้เกิดแสงไฟเกิดแสงสว่างขึ้นพระนรุชชอบทำอย่างนี้ทุกวาระถึงปีที่เวลาเข้าพรรษาก็นำเทียนเข้าพรรษาไปถวายตามวัดพราแล้วหลายหลายวัดเป็นการบูชาให้แสงสว่างดังนั้นมาชาติหลังที่สุดด้วยอาน,นิสงส์ถวายเทียนเข้าพรรษาแสงแสงแสงไฟ จึงได้สกุลยานเป็นเล่ยเจวะหานทุกองนี่เป็นบทตอนท้ายนะประวัติของพระนรุนีตมีหลายตอนจะขอตัดเป็นตอนๆในเมื่อวันนี้วันพูดถึงพระนรุตก็ขอย้อนต้นไปนิดหนึ่งก่อนชาตินี้พระนรุตเกิดเป็นคนแล้วก็เป็นคนจน เป็นคนเกี่ยวหญ้าช้างเขาก็หากดีปรากฏว่ามาวันหนึ่งเธอไปเกี่ยวหญ้าช้างทางบ้านเขากิกนข้าวเสร็จทั้งโลกทั้งเมียเขาจะไปส้สนหนึ่งพอมาถึงบังเอิญพระปเจ้าพระเจ้าสันมาวินดาบาดท่านมายืนคอยก่อนแล้วพระเจ้าพระเจ้ามาหลังจากที่โลกเมียกินข้าวแล้ว ็เหลือข้าส่วนเดียวก็ข้าวพระนรุตสาาเป็นสามีพระนรุตเห็นพระเจ้าพระุทธเจ้าเข้าก็คิดในใจว่าข้าวอิ่มเดียวที่เรากินมันก็อิ่มไปเดียวเดียวตอนกลางวันก็ต้องกินใหม่ถ้าจะเราจะทําบุญกับพระพุทธเจ้าจะมีประโยชน์มากยึงถามพัญญาว่าลูกเมียกินข้าวแล้วหรือยังพวกคนก็บอกว่าเขากินหมดแล้ว ทา่าข้าก็ถามว่าส่วนของฉันเหลือหรือเปล่าเขาบอกกันไม่ให้ก็ไปหยิบมาบอกให้เขาหยิบมาให้หมดธัญญาก็หยิบมาส่งให้ส่งให้ทั้งหมดมันก็ไม่มากหยินเดียวท่านก็ไปถวายพระพยยพ็เจ้าพระเจ้าหมดใส่บาทหมดจะว่าพระพ,ยยพเจ้าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเป็นพระเจ้าชั้นที่สองจากสมสม,มามามพุทธเจ้า ตามธรรมดาพระมารับบาตรแล้วต้องกลับสถานทนี่ท่านก็คงจะทราบเรื่องมันจะเกิดขึ้นท่านยังไม่กลับเมื่อรับบาตรแล้วท่านก็นั่งโคนต้นไมา,กกาใกล้ๆบ้านนั่งกำฉันข้าวอยู่เวลานั้นปรากรวเทวดารักษาสเัสดระชัดรักษาฉัดก็มหาเศรษฐีเวลานั้นคนที่เป็นมหาเศรษฐีพระราชาต้องแต่งตั้ง ถรษฐีมีฉัดสารชั้นก็แสดงตนให้ปรากฏเห็นเป็นตัวชัดชัดยกมือขึ้นโมทนาบุญที่พระอนรุธธรรมถ้าข้าววดีก็คิดในใจว่าก็ไอ้คนเกี่ยวญ้าช้างมันจะมีสตังสกิสตังทำบุญไอเราจะทำบุญมากกว่าน,นี้ทำไมเทวดาไม่โมทนาหาว่าเทวดาอาคติ ยังหันไม่ต่อว่าเทวดาไอคนเกี่ยวญ้าช้างมันทําบุญอะไรมากน้อยนักยังได้โมทนาให้แกมันฉันทาบุญมากมายทําไมจึงไม่มีโอกาสท่านไปโมทนาเทวดาก็บอกว่าท่านทํามากเพียงแหลแต่ว่าทุนของท่านมากทําเท่าไรมันก็ไม่หมดทําเท่าไรมันก็ไม่หิวทําเท่าไรก็ไม่อดตาย แต่ว่าคนเกี่ยวหญ้าช้าในะเขามีข้าวเป็นอิ่มเดียวเขานําข้าวอิ่มเดียวไปถวายพระพัญญาต้องหูใหม่กว่าจะกินก็หิวชื่อว่าธรบุญตัดชีวิตเจ้าจิโมทนาเพราะมีาามอาน,นสงส์งใหญ่อันนี้คนที่เป็นนายก็ถือว่าเป็นนายก็คิดว่าในเมื่อบุญของเจ้าคนเกี่ยวหญ้าช้างมันมากเราก็ต้องขอบุญมัน จะให้คนไปตามมาเพราะว่าบุญที่เธอถวายพระเจ้าพระพุทธเจ้าฉันขอให้ฉันเถอะพระนุรก็บอกว่าเรื่องนายก็านายเรื่องบุญก็บุญผมให้ไม่ได้จะเป็นไงก็ตามผมจะไม่ยอมให้บุญของผมผมทำวยความเหนื่อยยากถึงความหิวเวลานี้ยังไม่กินข้าวเช้าเลยคนหิวอย่างนี้เขาก็ต้องการบุญเจ้านายก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ให้ไม่ได้เขาแบ่งให้ได้ไหมท่านนู้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนถ้าเจ้านายจะขอแบ่งนะรอก่อนผมไปถามพระอาจารย์ก่อนถ้ากลับไปหาเขาไปเจงเพุจะเจ้าถึงกำลังชันข้าวอยู่ไอถึงกราบแล้วก็ถามบ่าวาคุณเจ้าขอรับเวลานี้เจ้านายก็ผมต้องการบุญต้องการหมดผมไม่ให้ ถ้าเขาขอแบ่งจะให้ได้ไหมพระวจพระเจ้าถามว่า,ยา,าวยโยมสมมติว่าโยมมีครบก็มีเพลิงมีครบด้วยแล้วจุดไฟไว้ด้วยนะเขามาเพลิงจุดไฟมีแสงสว่างหน,นึ่งอันแต่ีชาวบ้านต่างร้อยต่างพันต่างหมื่นต่างแสนมีแต่ครบแต่ไม่มีเพลิงเขาต่างคนต่างมาต่อจากรครบของโยม ทุกคนก็มีแสงสว่างก็สว่างสวยมากถามว่าแสงเพลิงในครอคโยมมันหย่อนลงไปไหมอน,นุรักษ์ก็บอกว่าไฟของเพลิงท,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 ทีแรกมันสว่างแค่ไหนก็สว่างแค่นั้นของเขาก็สว่างของผมก็สว่างเท่าเดิมท่านก็เลยบอกว่าบุญนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเราทําบุญแล้วใครเขาขอหรือจะให้ใครก็ตาม ให้เขาโมทนาบุญเขาเราจะไม่หย่อนลงไปจะเต็100มร้อยเปอร์เซ็นเสมอแล้ว่าเราจะได้เปรียบตอนที่มีเมตตาจิตได้อานิสงส์ไม่ตาชั้นหนึ่งนั่นเสมอในเจ้านายขอก็ให้ได้บุญท่านจะไม่เสีอมเพเป็นอ,น,อนุภรตเที่ยวไปกปับพาธานั้นบอกให้ได้ก็เป็นอนุภรให้บุญเจ้านายก็โมทนา หลังจากนั้นมาพระนก็มีอยู่อย่างความสุขไม่ต้องเกี่ยวย่าช้างขายบุญถ้าไม่ได้ขายจะแบ่งให้เพื่อเขาให้มีความสุขต่อมาเมื่อตายจากชาตินั้นตายจากชาตินั้นมาแล้วถ้วเกิดชาติหลังที่สุดนี้ชาตินี้นะก็เกิดเป็นลูกอาของพระเจ้าขณะที่ท่านเจริญกรรมาฐาน อยู่วันนี้วันที่ห้าคันเนี่ยเป็นบ,นบรรลุอรหันต์พร้อมได้วิชาสามเมื่อท่านบรรลุอรหันต์แล้วพร้อมได้วิชาสามก็นามาไข่คนในใจว่ามีบุคคลใดเราหน้อยได้เคยรูปมุงกับเราในดชาติเราจะสามารถช่วยได้ไหมก็ทราบว่าเจ้านายคือข้าวพดีคนก่อนมาเกิดเป็นลูกของเพื่อน ็นลูกชายของเพื่อนอยู่จังหวัดโน้อนอยู่เมืองโน้นเป่นเด็กไรนักเป็นลูกคนที่สองยังเด็กอยู่ท่านเยเหาะจากที่ตรงนี้ไปที่บ้านโนนสมัยนั้นยังไม่มีวัดวัดหายา,ยากพระเจ้าสนญาติประจําภาษาตามบ้านก็ได้บ้านมีคนก็ได้บ้านร้างก็ได้ตามสมน้ำก็ได้โครงไม้ก็ได้ทิ่ทิ่ไหนก็ได้การชอบใจในภาษา เมื่อทราบแล้วท่านก็เหาะไปพอใกล้เขาจะเห็นท่านก็ลงเดินเข้าไปที่บ้านนั้นเพื่อ,อนกันแนะนําบอกว่าวันนี้วันเข้าพรรษาครับนยมนจาบรรษาที่บ้านนั้งก็แล้วกันเลือนอีกหลังหนึ่งว่างในมนพักหลังนั้นพระนรุกกยอมรับในเมื่อพักถึงหนึ่งพรรษาเสร็จออกพรรษาท่านก็ลากลับ เพื่อนก็นบอกว่าผมจะมอบลูกชายคนโตให้เป็นลูกศิษย์ของท่านพอ่อโน้นก็บอกว่าลูกชายคนโตท่านไม่ต้องการท่านต้องการคนเล็กถ้เาเป็นําว่าเขาก็มอบลูกชายคนเล็กมาให้เอามาฝึกกร,รรมฐานปรากฏว่าเก่งกว่าอาจารย์นี่นะอาจารย์ได้วิชาสามแต่ลูกศิษย์ได้ปัญญาหกเก่งกว่า ไม่น่าคบเด็กนะ <S <S เอออภิญญาณหกเดือนนี้เขาได้กันแล้วนะเด็กที่เชียงใหม่สามคนได้อภิญญาหกพระที่ตั้งเนี่ยสงจะอายเด็กนะชาวบ้านดไปเที่ขัดชาวบ้านเขาได้กันเยอะที่ตั้งนั่งที่อาสงเนี่จะอายเด็กเด็กเล็กอยู่วอหกได้อภิญญาณหกเขามาเทีย่ยวเลยคืนวันซืนมันมา แม่ท้ามหาราชออนยญาให้เขามาใกล้ตอนตีสามแ้าก็ซิกไปเขาบอกเฮียเงียบๆจง,งพ่อหลับก็เลยลืมตามาบอกฉันไม่ได้หลับฉันจะคอยขนาดแกท้าถานทำไมเพราะพวกเองมันสนเกินไปการได้ปิาขอกอภิญญานี่ไม่ใช่อารหันเป็นชาญโลกียังไม่สามารถจะคุกครองตัวเองได้ ให้สามารถจะกันรกได้จะต้องปฏิบัติตนให้ดีให้เรียบร้อยมุ่งตัดสังโยชน์อภิญญาที่เป็นเครื่องมือตัดสังโยชน์เป็นจะได้อาหารเร็วขึ้นนั่นแหละคือสอควนดีก็เที่ยวแบบนี้แต่เที่ยวสนไปน่นไปนี่ไปนี่ไปน่นเสียแปลงเป็นเสือบ้างแปลงเป็นหมาบ้างแปลงเป็นช้างบ้างแปลงวัวบ้างชอบเล่นสราเด็กนะถ้าต,ตอนต้นก็เล่นไปพักกันก่อนถ้าต,ตอนหลังๆก็ต้องปราบกัน ก็เป็นว่าเน้นได้ปัญญาหกเก่งกว่าอาจารย์ถ้าเป็นอาจารเหมือนกันพระรองฟังบากก้าเกาอาศัยบุญเล็กน้อยในญาติโยมพุทธบริษัทยอย่าลืมว่าพระอนุตันถวายไฟในพระศาสนาไม่ใช่ไฟเผาวัดนะ่ถวายมากไม่เอานะพอ <laughs> ะเดียวพอเดียวเทียนมันเล็กไปเอาไฟเผาวัดจะดีกว่ามันสว่างดีไม่ได้ลงมรร ถวายไฟในพุทธศาสนาต่อไปได้ตาทิศได้มีกิตเป็นทิพเกว่าทิพย,ยานแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอนุรนุตนีก็อาศัยการถวายไฟมีความเป็นทิพในจิตมากเป็นพระอินบ่อยที่สุดในระหว่างที่ยังไม่ถึงชาติสุดท้ายเป็นพระอินหลายครั้งนี่เพราะบุญบารมีการถวายไฟในพุทธศาสนา ไระอินเนียคยเบเป็นเด็กาวละคนนะเขาเป็นพร้อมกันในมหลาล่ยหลายคน <c oughs> เวลาจนหมดทร่อยังอ่ะย่างไปหมดใช่สิบนาทีตอนนี้บรรดาญาโยมพุทวสทันลายนอกจากถวายเทียนแล้วก็จะถวายผ้าวัชกษาบ้างถวายพระใจบ้างวันนี้ประเทศวันพรุ่งนี้ก็ายาวอยู่ นอกจากนั้นก็มีการถวายทานอย่างอื่นทานทานนางสกโสทานนางพระพุทธเจ้ากว่าทาน,นรรให้เป็นบันไดไป่เกิดบนสวรรค์เป็นขั้นต้นโดยเฉพาะอย่างยิงย่งบรรดาญาติโยมพุทธไิสัตว์ถวายสังฆทานสังฆทานนี่มีอานิสงส์มากสังฆทานในวันนี้ญาติโยมถวายสองสองอย่างนะหนึ่งสังฆทานแห้ง สองถังสังฆทานสดสังฆทานแห้งก็หมายความว่านำผ้าไตรนำของมาถวายพระนี่เป็นสังฆทานแห้งแต่สังฆทานหกก็คืออาหารถวายพระถวายพระสงฆ์เป็นหมู่ตั้งสี่องค์ขึ้นไปเขาจัดเป็นสังฆทานแต่สังฆทานนี่ก็มีอานิสงส์มาก ที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาเจสตรัสว่าคนที่จะาหวาสังฆทานในครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยศรัทธาเมื่อตายจากชาตินี้ไปแล้วจะเกิดอีกกี่ชาติต่ตามที่ก่อจะเข้า,านิพพานคาว่ายาจนเข็งใจจะไม่มีกระหน,นันนั่นหมายถึงความว่าทุกชาติจะต้องรวยทุกชาติที่ไหนคาว่าจนนี้ที่ไหนไม่เกิดที่นั่น จะเกิดในแดนนี้มีความร่ำรวยนีสลับทานตอะนี้จะต,ต่อมาญาติยนก็จะตวายทานก็รักษาศีลอันนิสงของศีลก็มีสามอย่างคือสีเลนะสุกติยันติการมีศีลมีสุขเครื่องชาตินี้ชาตินาสีเลนะโคกสมมัาคนที่มีศีลชาตินี้ไม่ฝึกเกินในทรัพย์ศีลชาตินามีรวยมาก สีเลนน้นูิพติงยันติคนที่มีศีนสามารถทำนิพพานได้โดยง่ายนี่อานิสง,งส์ของศีนี้ญานยญยาติโจมปฏิบัติให้ธรรมดาญาณญาติโยมบริษัทบริษัทจงมีความภูมิใจในตัวของตัวเองและนอกจากนั้นก็มีหลายท่านมาติดกันเทศติดกันเทศนี่เป็นธรรมทานโยมคำว่าธรรมทานหมายว่าให้ทำเป็นทาน เขาทําทำเป็นทานชนะทานตามพระวรโยสัพทานนางธรรมทานนางชินาติการให้ทำเป็นทานชนะทานทุกอย่างหมายความทานทุกอย่างที่ท่านให้มาแล้วเมียที่สงสู้ธรรมทานไม่ได้แต่วันนี้บรรดาญาติโยมผู้ใก็ทำทุกอย่างแล้วสังฆทานแห้งก็ถวายแล้วเผ่าที่กษะาก็ถวายแล้วสิ่งก็รับแล้ว เขาทานสดพระไฉนก็ทําแล้วก็ยังมีการใส่กันเทศไปรรมทานอีกธรรมทานนี่เป็นตัวปัญญาทานธรรมดาเป็นเกิดที่มีทรัพย์สิรนรวยมากศินเป็นปใจใัจจัยเกิดความสุขถ้าธรรมทานนี่ท่านได้เหตุให้เกิดปัญญาเป็นวาการมาเป็นกุศลธรรมดาปัญญาจนหลายโดยทัน่หน้าในวันนี้ครบทุกอย่างคืนหนึ่งรวย สองร่างกายมีความสุขสามมีปัญญาดีเพียงเท่านี้ก็หมดเรื่องกันหมดได้อย่างจะดูในตาก่อนอในกายยังไม่หมดในกายยังหมดก็ไม่หมดตอนนี้ก็ขอบรรได้ญาติญาติโยมบริษัทถ้าหวังผลในทานในศีลในธรรมทานที่ท่านทำแล้ว ก็จงจำลักษณะของทานไว้ว่าวันนี้เราจะถวายได้ถวายเพียงข้าวบรรสารหนึ่งเป็นจุดหมายสำคัญที่มีความสำคัญมากเ,เหตุให้เกิดที่ปุญ,ญาณาตนการที่สองถวายพระต,ตาหารถวายสรงฆทานจะเหตุเกิดความร่ำรวยและการที่สามนักษาสนลจะเกิดที่มีร่างกายเป็นศขแต่การที่สี่ถวายธรรมทานนึกไว้เวลาทุกคืน ก่อนจะหลับนึกวันหนึ่งเราเคยถว,วายพระวิสิกาษาถาวายทิ้งข้าวรรษาเคยเคยรักสมาทานศีลถาวายสังฆทานเคยฟังเทศเท่านี้ก็พอนึกเพียงเท่านี้แล้วก็หลับไปตื่นขึ้นเชา้ชาเช้าหมดลึกหน่อยเดียวก่อนจะไปทานธุระ ว่าเราเคยถวายเพียงเข้าพรรษาถวายภาเข้าพรรษาเราเคยจะมาทานศีลเคยถวายสงถทานเคยจะฟังเทศปธรรมทานปิดกันเทศปรธรรมทานเพียงเท่านี้รจ้ากันดาญาโยพรทธิัทถ้าท่านทาทุกวันท่านจะหวั่นหวังสวรรค์ก็ได้ผลมาโลกก็ได้นิพพายก็ได้สุดแรแต่ความตั้งใจของท่าน ถ้าต้องการหวังสวรรค์คิดว่าขอผลบุญทั้งหลายแล้วนี้ทั้งหมดจงบรรดายเขาจะตายจากความเกินไปเกิดบนสวรรค์เชนนั้นเชน,นนี้จะได้ทันทีถ้าต้องการพรามน,นึกว่าขอบุญนี้ทั้งหมดจงบรรดายเขาจะพรหมจะได้ทันทีถ้าหวังนิพพานก็จะได้เช่นเดียวกันทั้งนี้พวกเราบุญครบบุญที่ทำนี้ครบเข้านิพพานได้ คือหนึ่งทานเป็นปัจจัยตัดโลภความโลภสองศีลเป็นปัจจัยตัดโทสะความโกรธสามภาวนาและฟังเทศเป็นปัจจัตัดมหาความหลงมันค่อยๆตัดทีละน้อยๆน้อยๆน้อยๆตัวเราเองอาจจะไม่รู้ว่าความโลภมันหมดได้ยังความโกรธหมดได้ยังความหลงหมดได้ยังเราจะไม่รู้แต่เราค่อยๆตัดวันนี้เราตัดเต็มที่ ไปทุกวันก่อนหลับเราตัดการนึกถึงการให้ทานออนึกถึงการรักษาทินมันตัดมันตัดไปในตัวพอตื่นใหม่ๆจะเพิ่งรีบไปไหนนึกนิดเดียวก็เคยให้ทานเคยรักษาสิลเคยฟังเทศเคยเจริญภาวนาห่าก็ตามเถิดตัดอีนิดเนึน่งตัดบันน้อยแตน้อย,อย,อยมันจะหมดไปโดยไม่รู้สึกตัวตอนนี้เวลาที่ก่อนจะตาย เวลานั้นมันด้ท่านพุทธริสัทนทั้งหลายคนก่อนจะตายในกิเลสไม่มีถ้าเรามีบุญนะถ้าเรามีบุญอยู่แล้วอย่างนี้กิเลสจะเข้าแทรกแซงไม่ได้เวลานั้นทุกขเวทนามันมากใครเข้ามาบอกว่าซัดปีหลังบ้านให้ไปขนสัตว์มันลุกไม่ไหวก็ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ไอ้ตัวไม่อยากได้เนี่ยมันตัวตัด ตัดโลภะความโลภใครเข้ามาทาตีก็ลุกไ้ขึ้นท่านสู้เขาไม่ได้ออกมาอยากจะู่ตีเขาตัดตัดอกตัดความโกรธแ้าใครก็บอกคนนั้นสวยคนนี้ดีก็ไม่เอาแล้วมันจะตายอยู่แล้วลงพองเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสเมื่อจิตมันว่างจจกกิเลสเอาศัยจิตที่เรานึกถึงวัตถิพัณฑ์เป็นอารมณ์ต้องนึกทุกวันนะหนึ่งเคยให้ทาน สองเคยรักษาศีลสางเคยฟังเทศอายุย่อเง้ก็แล้วกันนึกถึงภาพไว้วระที่ว่าขอบุญบารมีนี้จนธรรมดาเงี้าพระเจ้าขเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ต่อท้ายไว้หน่อยเพียงเท่านี้ทุกวันแล้วตอนนั้นนั่นแหละเมื่อจิตมันว่างจากกิเลสขณะที่มีทุกขเวทนามาก จิตความโลกก็ไม่มีความโกรธก็ไม่มีความหลกก็ไม่มีม,กกมันว่างเพราะม,มีทจกเวชนาตอนนั้นนิพนธอารมณ์นิพพานจะเข้าสิงใจแต่ว่าท่านอย่าตายท่านจะเห็นพระเต็มจักรวาลเห็นเทวดาและพรหมเต็มจักรวาลถ้าเห็นพระอยู่ขา้างหน้าทุกคนหวังได้ว่าไปนิพพานแน่นอนเห็นพมอยู่ขา้างหน้าก็มีหวังว่าจงไปพรหมแน่นอน เห็นเทวดานางฟ้าอยู่ข้างหน้าแสดงไปสวรรค์แน่นอนอาราบันดาญาโยมุทวธสัททนายอ้านแสดงว่าธรรมเทศนามาขอยุติธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เสียงก็แยกขอแยกทันทีในี่สุนธิปรรเทศนานี้จะมาเท้าขอั้างสัตยาติฐานอ้างคนพระสีลัตนไตรมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะต่างสามการโย จงโดนบรรดารมดาระพุทธบริสัทธุท่านมีใความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลถ้าจงเจริญไม่ได้จกตุวพิทพรณัใทั้งสี่ประการมีอายุวันนะโทุกาพลาละปฏิภาณหาปัฒนาเสียงใดขอได้ึนั้นรงขอสงสารปัญญาในพประการอาตมาทาบพระทัยมิจัาณามาขอยุติปัะฑเทนาลงอวงไว้แต่เพียงแต่นี้ เกี่ยวังกรมีธุระกายและชนีดท่านไม่ยังสาธุการลังสัทธามเาเตยสาธุสาธุสาธุ